มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ
มาแล้วมาแล้ว ว้าว
ตัวอะไรตัวอะไรเขา
อีเวน
ไอ้แมงมุมมาแล้วครับท่านผู้ชม ส่งตรงมาจากมาเวลครับ
มาแล้วพวกอมนุษย์ ไอ้ป้า
ยอดมนุษย์ครับยอดมนุษย์
มานี่มา มานี่
ไอ้เอาแล้ว
รูปร่างมึงเนาะ
แต่พ่อ ดูแลให้ดีอย่าอย่าเพิ่งถอดไป
ไป
ปล่อยใยครับปล่อยใยแล้ว
มันคิดว่าใหญ่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย มึงอย่านะ ต่อไปเดี๋ยวปูดมึงตายเลยนะเข้ามาในใหญ่นะ โอ้โห ป้า ป้าไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารัก
อีหานี่มันลังใหญ่กู
เจ้าพี่ใส่ชุดนี้ไหมเป็นคะผมจะ
อ๋อ จะให้พี่ใส่ด้วยเหรอ โอ้
อยู่ท่านั้นไว้มันเป็น character เขา
เอาเฮ้ยทำไม
พระบิดา
แต่ละอย่าง
เรียกลูกออกมามีเรื่องหรือว่ามีธุระสิ่งใดหรือเจ้าค่ะ
จะออกไปประพาสป่าครั้งนี้ ทำไมจะไม่พาตัวอะไรมาด้วยเนี่ย ใครวะเนี่ยไม่เห็นหน้าข้างตาเนี่ย รูปร่างแล้ว
มึงนี่ลามปาม การเล่นซะด้วย
พอตะป้อเลยอะ โอ้โหนึกว่าใคร เจ้าคงลืมอะไรไปกระมัง
ที่นี่ก็ซึมเป็นซ่วมเลย
มาเปลี่ยนกันเลยนะครับยอดมนุษย์นะ ฮีโร่ นี่พอมั่งครับสไปเกิลครับ
มึงนี่ปัญญาอ่อนกันเถอะวะ เฮ้ย
เจ้าคงลืมอะไรไปกระมัง
สิ่งใดพระบิดา
มีผู้หญิงอยู่ผู้หนึ่งเขามาตามหาคนรัก เขาบอกว่าคนรักเขาชื่อว่ามัสวิน และเขามีแหวนประจำตัวของลูกหญิงผู้นี้ใช่หรือไม่ที่ชื่อว่าดำดงเป็นคนรักของเจ้าที่เจ้าทิ้งเข้ามา
ดำดงจำได้ครับแต่มัสวินจำไม่ได้
โอ้
ค่อยๆถกครับค่อยๆเปิด
โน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 นี่นะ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 
เขาดึงใหญ่แล้วตีใหญ่เลยเนาะตีได้ตีใหญ่เลย ใช่พี่ คุณครม คุณครม
เสียงอ้อนขนาดนี้เลยเหรอลูก
จำได้หรือไม่เมื่อครั้งเรามีความรักกันน่ะ
ไม่จริง
จริงหรือไม่
เอ้าเผลอแป๊บเดียวไปใส่นิ้วเดิมอีกแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อเคยทิ้งคำมารงวงมั่นไว้ให้กับสาวผู้ใดท่านหนึ่งที่
ไหนฉันขอดูหน่อยสิ
นี่คือแหวน
ว้าว
แป้งแรก
นิ้วก้อยอัปลักษณ์เนาะมึงนี่
อันนี้นิ้วมึงหรือเหยื่อปลาปลอม
ไปไปมึงถึงสองตัวเขามีปากพี่เดี๋ยวเอามาซื้อกาแฟให้กู นี่นี่มีคนมองคนเชียร์กูเยอะแท้ ไม่จริง
กูเห็นด้วย กูเชียร์ด้วย
เดี๋ยว
จริง
เดี๋ยว ไม่มีอะไร ฝ่าบาท
เดี๋ยว
แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้าจริง แต่ว่านิ้วเนี่ยไม่ใช่แน่
นี่ใกล้ไปละใกล้ไปละ
เนี่ยดูนิ้วนี่
นี่ต้องคนสวยๆอย่างนี้นี่คน
นี่
โอ๊ยพิการ
พิการอะไรไหนลองมาเทียบสิ
นิ้วแบบเนี้ย เนี่ย พิการ
แล้วนิ้วเราล่ะ
ปกติ
คุณนึกว่านิ้วคนแคะ
ปกติ
ฉันจะบอกให้